ปั๊มยันม่าร์สิงห์ผยองนะครับ ก็เริ่มจาก ถอดสลักตรงนี้นะครับ จะมีสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ จะมี mark นะครับ ระหว่าง ขามันนะครับ กับ mark ตัวเสื้อครับ ก็ เห็นพ่อตั้งอยู่ ขยับ ตั้งดันขึ้นไปนะครับ แล้วพ่อตั้งขยับ มานิดนึงครับ ขยับกลับมานิดนึง แล้วก็ถึงจะให้ mark ตรงนะครับ ก็อันนี้ยังไม่รู้สาเหตุนะครับ ก็ มี mark ตรงนี้ครับสองที่นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็คลายน็อตเบอร์8นะครับ แล้วก็ล้างออกมาเลยครับ ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะถอดได้แล้วครับ ตัวนี้จะมีประเก็นนะครับ ประเก็นนี้ ครับประเก็นมีประเก็นครับ เป็นชิ้นที่2นะครับ มีรอง2ชิ้นนะครับ แล้วก็ล้างออกมาครับ ก็จะมาเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับโอ้ยร่วงไปแล้ว ตัวนี้จะมาประคองตัวนี้ไว้นะครับ ใส่ในนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ดันเข้าไปไว้อย่างนี้นะครับ จะนั่งกันพอดีนะครับ ก็ถอดออกมาครับ อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็สปริงครับ แล้วนี่น่าจะเป็นพวกลูกสูบปั๊มนะครับ ก็มาเช็คสภาพแล้วก็ มีรอยทางปลายนะครับ ลองดันเข้าไปครับ ก็ลื่นดีนะครับ มันจะไม่ตกลงมานะครับ ถ้าแหย่แล้วจะไม่ตกนะครับ ก็เอาออกครับ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวเสื้อมันนะครับ ตัวเสื้อก็ พอถอดแล้วก็ดึงออกครับ แต่จะออกทางไหนย้อนทางครับ นี่ ดันเข้าไปครับ แล้วก็จะออกมา นี่คือตัวเตะมันเฉยๆนะครับ ก็แยกไว้ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาถอดชุดนี้นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดเร่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองจิ้มดูก่อนครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ คนละเบอร์นะครับ น่าจะเป็นเบอร์14หรือเปล่า เดี๋ยวจะไปเอาเบอร์14มานะครับ ครับ ตัวนี้ก็ใช้เบอร์14ขันนะครับ ขันไม่ออกครับ ก็เดี๋ยวย้ายตัวครับ เดี๋ยวจะมาเล่นตัวนี้ครับ นี่น่าจะเป็นเบอร์19ครับ ขันไม่ออกเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะต้องลองจับปากกาครับ ครับก็ที่ขันก็จะขันออกได้เฉพาะตัวนี้นะครับ จะมาลองดูว่าด้านในมีอะไรนะครับ นี่เบอร์19ครับ เริ่มเปิดนะครับ ถอดออกมาก็เป็นเบอร์19ไม่ได้ล้องแหวนนะครับ วางไว้ครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ข้างในก็โบแล้วครับ ไม่มีอะไรครับ วางไว้ครับ งั้นน่าจะเป็นชุดลูกสูบมั้งครับ ก็ตอนนี้เอาไม่ออกอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองพยายามอีกครั้งครับ ตัวนี้ก็เบอร์19นะครับ เบอร์19เดี๋ยวลองจับปากกาใหม่ครับ ครับ ตัวนี้ก็ออกแล้วนะครับ ก็ใช้ ด้ามขันแข็งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูครับว่ามีอะไร ด้านในอันนี้โล่งนะครับ แต่สกปรกหน่อยนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้มีตัวเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ มีสปริงด้วย แล้วก็มีลูกปืนด้านในนะครับ มีลูกปืน มีสปริง แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ ก็แกะออกมาครับ อันนี้จะเอาใส่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะต้องทำความสะอาดแล้วครับ เพราะว่าสกปรกมากครับ เหลือตัวนี้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปหาวิธีเอาออกแล้วมาดูครับ ว่า มันมีอะไรในนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็ใช้ประแจเบอร์14นะครับ ขันครับ ก็ต้องจับกับ ปากกานะครับ แท่นปากกาถึงจะออกนะครับ เพราะแน่นมากครับ เดี๋ยวคลายออกมาครับ คลายออกมาก็จะเจอ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะมี แหวนนะครับ น่าจะแหวนกันน้ำมันครับ ก็จะเอาด้าน แอ่นเข้าในนะครับ เข้าในเสื้อตัวโน้นนะครับ ก็จะมีแหวนหลุดออกมา1อัน แล้วก็ตัวนี้ออกยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่ลองหมุนดูครับนี่ออกแล้วครับ เป็นเกลียวครับ แล้วก็ตัวนี้ลองล้าง ไม่ออกนะครับ ก็จะมีสปริงแล้วก็มีเข็มคล้ายๆเข็มนะครับ เอาวางก่อนครับ แล้วก็สปริงครับ ออกมาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมี ลูกยางด้านในนะครับ ใส่เข้าไปด้านที่มีเกลียวนะครับ ด้านที่มีเกลียว แล้วก็สปริงใส่ แล้วตามด้วยเข็มครับ นี่ครับมันจะไปอยู่กันอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นทำหน้าที่เหมือนดันนะครับ ดันเข็มตัวนี้นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ นี่ครับดันออกครับ ดันแล้วเข็มจะออก ขันเข้าเข็มจะเข้านะครับ ถ้าหมุน ทวนเข็มเข็มจะพุ่งออกครับ ก็อันนี้ก็ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวล้างแล้วก็ประกอบครับ